อุ๊ย ระวังตัวกันด้วยนะ เต ตะวันเผยมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ รีวิวมิจฉาชีพสกินใหม่ เมื่อปัจจุบันมิจฉาชีพออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไม่หมดไป หลายคนที่โดนก็ต่างออกมาเตือนภัยรูปแบบของมิจฉาชีพเหล่านี้กัน เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มชื่อดัง เต ตะวันวิหกรัตน์ที่ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์ แอท ตะวัน อันเดอร์สกอร์ วี เผยแชทมิจฉาชีพรูปแบบใหม่บอกว่า รีวิวมิจฉาชีพสกินใหม่ ดี บี ดี น้ำเสียงคอร์ปอเรท ทักษะการใช้เสียง แปดจุดสอง เต็ม สิบ ข้อมูล เก้าจุดแปด เต็ม สิบ ชื่อไลน์และ Identity เจ็ดจุดสี่ เต็ม สิบ กาลเทศะ สอง เต็ม สิบ ความอดทน สี่ เต็ม สิบ และบอกว่าความน่ากลัวที่บอกคือเรื่องข้อมูล มันเยอะและลึกกว่าเดิมมาก ระวังตัวกันด้วยนะทุกคน และระวังตัวไว้ด้วยเหมือนกันนะกันยาวี